สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเรามีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ ประโยชน์ทั้งนั้น หอยแครง สุดยอดสรรพคุณ ยิ่งกินยิ่งดีต่อร่างกาย หอยแครงนิยมนำมาปรุงอาหารด้วยการเผาหรือลวก จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด เผ็ดจี๊ดจ๊าดอร่อยอย่าบอกใครเลยทีเดียว สำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการรับประทานหอยแครง คงจะได้เฮกันอย่างแน่นอน เพราะวันนี้ทางช่องของเราจะพาทุกท่านไปพบกับประโยชน์ดีๆ ที่แฝงมากับหอยชนิดนี้ ประโยชน์ข้อที่หนึ่ง ป้องกันภาวะโลหิตจาง โรคโลหิตจางเป็นเหมือนโรคยอดฮิตสำหรับคุณผู้หญิง ไม่ว่าใครก็สามารถเป็นกันได้ โดยเฉพาะคนที่กำลังตั้งท้อง หรืออยู่ในช่วงประจำเดือน เพราะจะเป็นช่วงที่ร่างกายต้องการธาตุเหล็กสูงมาก ดังนั้นถ้าเบื่อพวกเนื้อสีแดง หรือไม่ชอบรสขมของตับ ก็เปลี่ยนมาหาทานหอยแครงได้เหมือนกัน ธาตุเหล็กสูงแถมย่อยง่าย ท้องไม่อืดอีกด้วย ประโยชน์ข้อที่สอง ลดอาการจุกเสียดแน่นท้อง แม้ว่าจะไม่ใช่อาการร้ายแรงอะไร แต่ก็ก่อกวนชีวิตของเราให้เกิดความน่ารำคาญขึ้นมาได้แบบสุดๆ โดยเฉพาะคนที่มีลมในกระเพาะอาหารเยอะมากๆ จะยิ่งเป็นสูตรแก้อาการแบบบ้านๆ ก็แค่นำเปลือกหอยแครงไปล้างให้สะอาด ขัดให้ขาว จากนั้นเผาจนกว่าเปลือกจะกลายเป็นสีขาวออกขุ่น เตรียมน้ำใส่ถ้วยไว้ เผาจนได้ที่ แล้วก็เอาใส่ในน้ำ มันจะแตกออกเป็นเนื้อแบบปูน ผสมน้ำ รับประทานแก้กรดเกิน ขับลมในลำไส้ ลดอาการจุกเสียดได้ ถ้าหลังทานจะเกิดอาการผายลมบ่อย ก็ไม่ต้องซีเรียส เพราะนั่นจะถือว่าได้ผล ประโยชน์ข้อที่สาม ผิวพรรณไม่แก่ไว ในหอยแครงจะมีโคคิวเทน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอยู่สูงมาก หากรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะ จะช่วยลดเลือนริ้วรอย ชะลอการเสื่อมของผิวในวัยขึ้นเลขสามได้ พวกร่องต่างๆ ตีนกาหรือร่องแก้มจะตื้นขึ้น ประโยชน์ข้อที่สี่ ลดปัญหาสิวอุดตัน หอยแครงเป็นแหล่งแร่ธาตุชั้นดี หนึ่งในแร่ธาตุที่มีเยอะก็คือสังกะสีหรือซิงค์ ซึ่งถ้าได้รับเข้าไปในร่างกาย มันจะเข้าไปช่วยดักจับวิตามิน เอ และทำให้ร่างกายดึงวิตามิน เอ ไปใช้ประโยชน์ได้อีกเยอะและดีมากขึ้น ฉะนั้นผิวของเราจะเกิดการผลัดเซลล์ผิวเองตามธรรมชาติบ่อยขึ้น ไขมันของเราจะสมดุล ทำให้ลดการเกิดสิวอุดตันที่มาจากไขมันส่วนเกินได้ หอยแครงไม่ได้มีอันตรายร้ายแรงอย่างที่คิด หากผู้บริโภครับประทานแต่พอดี และรับประทานอย่างถูกสุขลักษณะ รับรองว่าทั้งคุณประโยชน์และรสชาติความอร่อยของหอยแครง จะทำให้คุณติดใจไม่รู้ลืม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ